เอาละครับ หลังจากที่ผมทำคลิปสอนภาษา JavaScript เบื้องต้นไปพอสมควรแล้วเนี่ย คราวนี้ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วครับ ที่เราจะเรียนรู้ภาษา JavaScript เนี่ยในเลเวลต่อไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดประเด็นครับ เรื่องของการใช้ JavaScript เนี่ยตกแต่งหน้าเว็บเพจ ด้วยการใช้สิ่งนี้ครับ สิ่งที่ชื่อว่า DOM เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับว่า DOM เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คำว่า DOM หรือว่า DOM เนี่ยมันเป็นคำย่อนะครับ มันย่อมาจาก Document Object Model ถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายเนี่ยผมจะไม่อธิบายเป็นทฤษฎีจ๋านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางของผมครับ ผมจะขออธิบายเป็นสไตล์ของผมแล้วกันครับ ก็คือ DOM เนี่ยเป็นสิ่งที่ชื่อว่า Document ที่เก็บข้อมูลชนิด Object แล้วข้อมูลนั้นเนี่ยก็คือข้อมูลของโมเดลโครงสร้างของหน้าเว็บเพจ html ครับผม หมายความว่าตอนนี้ครับ ใน JavaScript ของเราเนี่ยที่ใส่เข้าไปในไฟล์ html เนี่ยจะมีตัวแปรตัวหนึ่งครับ คิดซะว่ามันเป็นตัวแปรละกัน อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า document ตัวนี้ครับคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดทั้งปวงเลยครับ ของการตกแต่งหน้าเว็บเพจ แล้วสิ่งที่สามารถเรียกใช้จาก document ได้ครับ เนื่องจากมันเก็บข้อมูลเป็นชนิดแบบ object ใช่ไหม ผมสามารถใส่เครื่องหมาย dot ไปได้ครับ แล้วหลังเครื่องหมาย dot นี่แหละครับ เราจะมีข้อมูล เราจะมีคำสั่งต่างๆ สำหรับใช้ทำงานกับหน้าเว็บเพจ html โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอแนะนำคำสั่งชุดแรกก่อนครับ ก็คือคำสั่งสำหรับอัญเชิญ html เนี่ยเข้ามาทำงานในโลกของ JavaScript ครับผม ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปสอนภาษา JavaScript เบื้องต้นจนใช้ได้จริงกับผมเนี่ย ผมจะเรียกสิ่งนั้นว่าอวตารใช่ไหม แต่สำหรับในคลิปนี้ครับเรามาอัพเลเวลกันหน่อย ผมจะเรียกสิ่งนั้นเนี่ยว่า element นะครับผม เริ่มต้นด้วยคำสั่งแรกเลยครับ คำสั่งนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า get element by ไอ ดี อันนี้ก็แปลตรงตัวเลยครับ ก็คือดึงแท็ก html ครับที่มี ไอ ดี ที่เรากำหนดเนี่ยเข้ามาเป็น element ในโลกของ JavaScript อย่างนี้ครับผมใส่ ไอ ดี เป็น message message มี หนึ่ง สอง สาม ผมเอาเป็นอันที่สองแล้วกันครับ ในแท็ก html พวกนี้เนี่ยผมก็ไปใส่ ไอ ดี กับ class ไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามข้อความที่บอกไว้นี่เลย แล้วผมก็สามารถสร้างตัวแปรเนี่ยมารับตรงนี้ได้ครับ ตัวแปรผมจะชื่อว่า message แล้วต่อไปเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนข้อความง่ายๆให้ดูกันครับ ก็คือผมจะใช้ตัวแปรนี้ครับ message แล้วก็เรียกใช้ข้อมูลอันนี้ครับ ข้อมูลว่า inner html เพื่อที่ผมจะทำการเปลี่ยน html ข้างในเขาครับ ให้กลายเป็นข้อความนี้ครับ ข้อความว่า ไม่ต้องห่วงฉัน ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามีแค่แท็ก html ที่มี ไอ ดี ว่า message ขีดสองอันเดียวเนี่ย ข้อความเปลี่ยนไปครับผม ทีนี้การทำงานตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สะใจผมพอครับ คือต่อไปเนี่ยผมต้องการเปลี่ยนข้อความทุกอันครับ ที่มี class เป็น message เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถใช้อันนี้ได้แล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนคำสั่ง เป็นคำสั่งนี้ครับ get element by class name แล้วก็เปลี่ยนข้อความข้างในนี้ด้วยครับ คราวนี้เนี่ยผมจะดึง html ครับ ที่มีชื่อ class ว่า message อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ เผื่อคุณผู้ชมคนไหนไม่รู้ ก็คือในไฟล์ html เนี่ย ไอ ดี จะเหมือนกับเลขบัตรประชาชนครับ คือเราจะใช้ ไอ ดี อันนึงได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่า class เนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ class นี่จะเหมือนนามสกุล คือเราสามารถใส่ class ให้กับ tag html หลาย ๆ อันเนี่ยเหมือนกันได้ครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมได้มาครับ จากคำสั่งนี้เนี่ย ผมจะได้ tag html เนี่ยมาหลายตัวครับ มาเก็บรวบรวมกันอยู่ในสิ่งที่ดูจะคล้ายกับ array แต่ว่ามันไม่ใช่ array ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับผมจะลบคำสั่งอันนี้ออกก่อน แล้วก็ message กับผมเนี่ยผมจะเติม s ไป เพราะว่ามันจะมีหลายอันละ ถ้าเกิดผมอยากเปลี่ยนข้อความทั้งหมดครับ ให้กับกล่อง message ทั้ง สาม อันเลย อย่างที่ผมบอกครับคือสิ่งที่ได้มาเนี่ย มันดูจะคล้ายกับ array แต่มันไม่ใช่ มันก็จะไม่มีคำสั่ง for each ให้เรียกใช้นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ for loop ธรรมดาได้ครับ for loop แบบคลาสสิกเลย ผมก็จะตั้งชื่อตัวแปรก่อนครับว่า i เท่ากับ ศูนย์ i นี้ก็จะใช้เป็น index นะครับ แล้ว i เนี่ยวน loop ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดตราบใดที่มันน้อยกว่า message length สุดท้ายผมก็ i บวกบวก แล้วข้างในนี้เนี่ยผมจะใส่คำสั่งครับสำหรับใส่ข้อความไปให้ message แต่ละอัน ผมก็เรียกใช้ message ครับ แล้วก็ตามด้วยเลข index อันนี้ก็ตามสูตรเลยครับ ก็คือ inner html เท่ากับคำว่า ไม่ต้องห่วงฉัน เย้เฮ แล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับผม นี่ครับตอนนี้เนี่ย message ทุกอันเนี่ยทำตามผมตามที่ผมอยากได้แล้วครับ ก็คือข้อความทุกอันเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผมคำสั่งที่ผมแนะนำไป สองคำสั่งเมื่อกี้เนี่ย ถามว่ามันทำงานได้ดีไหม มันก็ทำงานได้ดีในแบบของมันครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่เร้าใจผมมากพอ คืออย่างแรกเลยครับ คือชื่อมันยาวมากเลย แล้วก็เวลาผมเรียกมันครับ อย่างเช่น get element by class name เนี่ย คือผมออกเสียงได้ไม่สะใจครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ผมจะมี สองคำสั่งต่อไปครับ ที่ชื่อมันเนี่ยเท่ถูกใจผมมากกว่า แล้วก็มีวิธีการทำงานที่เร้าใจมากกว่า เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เริ่มกันที่คำสั่งแรกก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย get element by class name เนี่ย มันจะดึงแท็ก html ทั้งหมดครับ มาเก็บเป็น list อยู่ในตัวแปร message ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำสั่งที่ใกล้เคียงกับตัวนี้ครับ คำสั่งนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า query selector all อันนี้เนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยครับ ก็คือดึงแท็ก html ทั้งหมดที่ตรงเงื่อนไขเนี่ยเข้ามาเก็บเป็น list อยู่ใน message นี้ แต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างนี้ครับ คือข้อความข้างในนี้ครับ ข้อความนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องใส่ไปเนี่ยคือ css selector หมายความว่าเราทำการเขียน css ให้เลือก html ยังไงเนี่ย เราเขียนใน JavaScript อย่างนั้นครับ เหมือนกันเลย อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นการเลือกแท็ก html ที่มีคลาสว่า message แล้วโค้ดบรรทัดที่ สอง ถึงบรรทัดที่ สี่เนี่ยที่ผมทำการวนลูปเนี่ยผมก็จะไม่เปลี่ยนมันนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ มันก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนกับอันเมื่อกี้เลย แต่ผมคิดว่าผมเปลี่ยนมันดีกว่าครับ เพราะว่าผมอยากทำอะไรอย่างหนึ่งให้ดู ก็คือตัว message ที่ได้มาจาก query selector all เนี่ย มันจะมีความเป็นลูกรักมากกว่า get element by class name ตรงนี้ครับ คือ message อันนี้เนี่ย มีคำสั่ง for each ให้ใช้ อันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม get element by class name เนี่ย มันไม่มีอันนี้ แต่ว่าไอ้นี่มันดันมีครับ อันนี้เราก็ใช้เหมือนกับ array เลยครับ ก็คือมีฟังก์ชันข้างใน แล้วผมก็จะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งครับ มารับค่าที่ถูก for each เนี่ยถีบส่งมา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือ message นั่นเองครับผม ต่อไปผมก็เอา message นี้ไปใช้ได้ครับ ก็คือ message message ทีละตัวครับ dot inner html เปลี่ยนเป็นเพลงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงฉันจากพี่เสกโลโซนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็เหมือนเดิมอย่างนี้เลยครับ เหมือนเดิมประดุจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปครับคือโค้ดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าโค้ดสั้นลงเยอะเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงถูกใจคำสั่ง query selector all เท่ๆอันนี้ แล้วก็มาดูกันที่คำสั่งต่อไปครับ คราวนี้เนี่ยผมต้องการดึงแท็ก html แค่ตัวเดียวครับมาทำงาน ผมไม่ต้องการดึงแท็ก html หลายๆตัวแบบนี้ละ คราวนี้ผมจะใช้คำสั่งนี้ครับที่ชื่อว่า query selector เฉยๆ ผมแค่ลบ all ออกเนี่ยก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วสิ่งที่ผมจะดึงมาครับก็คือเอาเป็น message อันที่สามแล้วกันครับ เป็น ไอ ดี ว่า message สาม แล้ว loop ตรงนี้เนี่ยผมก็ลบออกได้ครับ เพราะว่า message คราวนี้เนี่ยก็จะไม่เป็น message เติม s แล้วครับ เป็น message แค่อันเดียว อันนี้ก็ตามสเต็ปเลยครับ message dot inner html ไม่ต้องห่วงฉัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าการทำงานของมันเนี่ยจะคล้ายกับ get element by ไอ ดี เลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราใช้ css selector ในการเขียน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดผมไม่ต้องการใช้เป็น ไอ ดี เนี่ย ผมก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ เปลี่ยนเป็น class ก็ได้ แต่ว่าการใช้ class ใน query selector เนี่ยมีจุดที่ควรคำนึงถึงอย่างหนึ่งครับ ก็คือมันจะหา tag html ที่มี class ที่เรากำหนดเนี่ย มาเจออันแรกเมื่อไหร่เนี่ย อันนั่นแหละครับที่จะเข้ามาเป็น element ใน JavaScript อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ ผมใช้ query selector เนี่ยเป็น class message อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ก็จะมีแค่ message อันแรกอันเดียวครับ ที่ข้อความเปลี่ยนไปครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมแค่แนะนำสี่คำสั่งครับ เป็นคำสั่งสำหรับเรียก tag html เนี่ยเข้ามาเป็น element ใน JavaScript แต่ว่าในส่วนของการตกแต่งครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ผมแค่เรียกใช้ inner html ครับ เพื่อเปลี่ยนข้อความที่อยู่ข้างใน message แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาจริงเลยครับ เครื่องผมมันเพิ่งจะร้อนขึ้นเอง เพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งกันจริงจังมากกว่านี้ครับ ยังไงรอติดตามได้เลยครับผม